มันสิเป็นหนอน ต้องควนเอาเนื้อตายออกให้หมดนะคะ สวัสดีค่ะ อยู่กับเราช่องพังปีใหม่นะคะ พังปีใหม่ Channel ตอนนี้นะคะ เนื้อตายของแม่ต่ายนะคะ มันหย่อนยานออกมานะคะ เดี๋ยวเราจะตัดออกเนาะ ออกบ่ เป็นหนอนบ่
เป็นเนื้อตาย
เป็นเนื้อตาย นี่ เนื้อมันตายแล้วนะคะ เราต้องเอาออก แผลก็เริ่มจะดีแล้วค่ะ ให้ อย่าเอาหางถู เอา นี่เน่าใน
เอา น้ำล้างนี่
สายยางยิงเลย
เอา
มันหนอน ไอ้หมู่นั่นจังสิออก เนื้อข้างในมันจังสิออก เราเอาเนื้อตายออกนะคะ เพื่อที่ว่าเราจะได้รักษาต่อเนื่อง แน่ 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 ขนหางมันแข็งนะแม่ อย่าถู อุ้ย มันคัน เป็นหูจงโปงเลย ตาย ปะ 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 เอายกขาขึ้นไหมเบิ้ง ยกขาขึ้นไหมเบิ้งเร็ว เอายกขาขึ้นให้เบิ้ง ให้แม่แม่เบิ้งแน่ เร็ว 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 แน่ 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 คัน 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 นี่แล้วมันได้เป็นแผลย้อนจังซี่แล้ว เก็บบ่ เมื่อวานพ่อล้างแผลให้นะคะ เอาสำลีควนควนเข้าข้างใน น้ำตาเพิ่นไหลตบตบ <laughs> ตอนนี้เราเอาสายยาง เอาน้ำมาล้างออกก่อนนะคะ เพื่อที่จะได้ล้างแผล เห็นเนาะ เข้าฮูบ่ ล้างน้ำก่อนนะคะ ล้างน้ำเกลือนะคะ ฉีดเข้าน้ำฮู ต้องยืนอยู่ข้างหน้า ไปนำพ่อสีมบ่ได้ เดี๋ยวแม่ต่ายย่างหันลำ เอ้า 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 ลักกี้ ลักกี้หาเพื่อนเล่น เออ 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 มาแม่ มาแม่ เฮ้ย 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 วิ่งออกกำลังกายครับ โอ้ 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 หาเพื่อนเล่น เออ แล่นอ้อมกกลักแล้วบัดเดี๋ยว เออ แก้หนาว แก้หนาว ลักกี้วะ หยอกกันดีครับ เดี๋ยวเดี๋ยว อย่าเผลอนะ ปีว่า ห้ามเผลอนะ ก็บ่สนใจเพิ่น <laughs> เออ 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 ปีบอกมาใกล้เบิ่งนะ มาใกล้เบิ่งนะ ยับมา เออ ยับเข้าไปเบิ่ง เออ เข้าไปใกล้ๆเบิ่ง <laughs> อยู่แล้ว ได้หยอกกันตำนี้ก็เอาแล้ว เอา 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 เออ เออ เพิ่นบ่กล้าเข้าไปใกล้เขาอ่ะ เออ ยืนจ้องหน้ากันแล้ว เมื่อยบ่ เซาเหียบๆเลย ลิ้นออกบ่มึง เออ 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 โอ้ อยู่แล้ว อยู่แล้ว <laughs> นอนเฝ้าแล้ว พ่อเต็มตัดต้นกล้วยมาให้นะคะ สับเป็นชิ้นเล็กๆเล็กๆให้ เพราะว่าพี่ปีเราเคยกินตั้งแต่ตอนเล็กๆนะคะ แล้วท้องอืดนะคะ ก็เลยบ่ค่อยกินปานใดค่ะ ต้นกล้วยนี่ อันนี้เพิ่งลองเอาให้กินอีกนะคะ กินบ่นั่น กินบ่ กินคือสิเล่น ปอกออก กินแต่หยวกเตะ ปอกเปลือกออก เอากินแต่หยวก บ่กิน ปอกเล่นพุ้น โอ้ เจ็บละจำเนาะ ปอกเล่นนะคะ ปอกเล่นพุ้น หยวกกองโจโกอยู่ แต่ว่าตัวนี้กิน ทั้งกินทั้งเล่นอะ เดี๋ยวไปดูพ่อเสมล้างแผลต่อ ฉีดน้ำเกลือล้างก่อนนะคะ ก่อนที่เราจะเอาสำลีคว้านข้างใน เอาเนื้อตายออกให้หมด ดีนั่น หูบักใหญ่เลย เอานิ่งลูก เอานิ่งลูก นิ่ง นิ่ง สิได้เซาไวๆ เออ คว้านเข้าไปพุ่น เอา เอา เอาลูก เอา เอา นิ่ง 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 ลูก นิ่ง เอา เนื้อตายอะ แน่ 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 เอาหางถูอีกแล้ว ไป ไป อย่าถูลูก อย่าถู มันคัน คัน เป็นหูจงโปงอยู่นะคะนี่ ไป เอาหางออก นี่ โอ้ล่มไหมโอ้โอ้โอ้เก็บเก็บ ยัดบัดหนึ่ง ห้าวลูกห้าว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  จะได้เศร้าน้องขาหนีบไป ห้าวลูกห้าวห้าวห้าว โผล่ข้างบนนี่ อ้าว <laughs> หยอกขาเร็วเก็บเก็บ เป็นหูจงโปงเลยเนื้อตายนะคะนี่ ก็ต้องขออภัยด้วยนะคะถ้าแม่ๆท่านใดกำลังทานข้าวอยู่นะคะ เก็บเก็บยอกระดากลงเร็ว <laughs> เอาออกคักๆมันสิได้เต้าให้ไว้ เอาออกให้หมด
เป็นหูลงไป
เป็นถ้ำลงไปติ มันเป็นหนอน ต้องควนเอาเนื้อตายออกให้หมดนะคะ แผลแบบใหญ่เลย โอ้ย เนาะ ฉีดโปรพิดีนนะคะเข้าไปล้างเอ้ย
มันใส่ถุงมือ เปียกมือหมดเลย
อ้าวอ้าวบ่หนีบขาไว้ มันมาเข้าข้างในเหรอย่ำนั่นน้ำมันออกมาบ่ ฮะ เอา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  เอานิ่ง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 เออนิ่งนิ่งนิ่ง เออ เอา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 ลูกเอาเอาเก็บ เอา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  ย่อขาลง <laughs> แสบที่เนาะ น้ำตาไหลบ่ เมื่อวานน้ำตาไหลสะสะเบิ่งเฮา ทนได้เดี๋ยวก็เศร้าเดี๋ยวก็เศร้า มันเก่ง คนมานอนให้กำลังใจ <laughs> มานอนให้กำลังใจ หายเร็วๆนะครับด่าลักกี้ว่า แม่ต่ายหายเร็วๆนะครับ อ่อนมาอ่อนแล้วโอ้ย โอ้ยมาอ่อนแล้ว จุจุบจุจุบโอ้ เดี๋ยวก็หายลูกเดี๋ยวก็หาย เก่งเก่งเก่งเบิ้งน้ำตา เสร็จน้ำตา
ก็รักมากกำลัง
องครักษ์มาให้กำลังใจยังวะ ล้างน้ำนะคะ ตอนนี้ ล้างน้ำล้างโพวิดินออกก่อน แล้วเราก็จะใส่ยา ใส่ยาฆ่าหนอน แล้วก็ ขี้ผึ้งเหลือง อัดไว้ เราจะใส่ยา ฆ่าหนอนนะคะฆ่าแมลงเอานิ่งนิ่งนิ่ง มันแสบบ่ยาตัวนี้ คุณไงออกมาตั้งที่ โอ้ตาย มันเข่าไปอยู่
เขายังดีเขาแห้ง
ปลามันเปียกน้ำมันว่าอยากเขา ปะปะ เขาบ่ เขาอยู่ ขาวๆอุ้ยเยอะเขายังตีหลังมันไงออกมา เฮาลูกเฮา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 สาว ตาย เฮานิ่งลูกเฮาเฮา พอไตยาให้ ขาแม่ง ยกดากขวดขึ้นแล้วก็บีบลง โอ้โหยกขาไว้ยกขาไว้ ยาครีมบัดนี้ ใส่ยาครีมนะคะอัดหูไว้ ก็เป็นอันว่าเสร็จนะคะวันนี้ล้างแผล ภารกิจล้างแผลของเราก็เสร็จแล้วนะคะวันนี้ งอขาหนีบไว้ตัวว่าแต่แนมบ่เห็น ว่าถ้ารอบขางน้ำแน่น้ำแน่ โอ้ โมโหอยู่เนาะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณมากๆนะคะขอบคุณทุกๆกำลังใจนะคะที่เป็นห่วงแม่ต่ายนะคะ ก็อย่าลืมนะคะ1แชร์1ไลค์คือ1กำลังใจนะคะเจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าจ้าบ๊ายบายค่ะ เดี๋ยวไปหาคนหน่อยก่อน เอาสวัสดีจ้าก่อนเร็ว จ้าสวยก่อนหยุดรับแล้ววันนี้จ้าจ้าก่อนลูก จ้าเร็วจ้าสวย เสียง เสียง โอ้ย <laughs> เสียงแหบจ้าก็ว่าเจอกันใหม่ค่ะบ๊ายบายค่ะ